ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุบลเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย ต่อพลก เงินกู้ ให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด ของโรคติดเชื้อโควิดโคโรนา สองพันสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม สภาได้ขออนุมัติผ่านพระราชบัญญัติเงินกู้หนึ่งล้านเก้าแสนล้าน เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และในหนึ่งล้านเก้าแสนล้านก็คือห้าแสนล้าน ที่จะช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายเล็กรายน้อย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เงินห้าแสนล้านก็ไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้ ด้วยหลักเกณฑ์ต่างๆของทางธนาคาร ก็ปล่อยกู้ได้แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าล้าน ก็ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ขอผ่านสภามานะครับทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายเล็กรายน้อยเนี่ย ที่ไม่สามารถที่จะเข้ากู้เงินได้เนี่ย ในขณะนี้เนี่ย กำลังจะตายหมดแล้วครับ กำลังจะตายหมดแล้วครับ ผมขอยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า วันนี้เนี่ย ประเทศเราเนี่ย มีคนป่วยครับ มีคนป่วย ป่วยเล็กป่วยน้อยไปถึงขั้นมะเร็ง วันนี้เนี่ย พ่อนี่ก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับ วันนี้เนี่ย พ่อก็ให้เงินพี่ไป บอกเอาเงินพ่อไปช่วยน้อง
ท่านท่านท่านชูวิทย์ครับ
ครับ
ต้องขออภัยนะครับเป็นมาตรการที่อนุญาตให้
ครับครับครับขอบคุณครับ
เปิดแมสไม่ได้ครับ ครับขอบคุณครับท่าน
พ่อเอาเงินให้ พี่ไปห้าแสนล้าน เพื่อไปปล่อยกู้ให้น้อง แต่พี่ก็ได้ตังไปห้าแสนก็ไปปล่อยให้น้องกู้นี่แสนสามหมื่นฮะ แสนสามหมื่นแปดพันล้าน น้องเล็กๆก็ไม่สามารถกู้ได้ คนอยากได้ก็กู้ไม่ได้คนไม่อยากได้แต่กลับได้กู้ คนป่วยอยากได้ยาแต่ไม่ได้ยา คนไม่อยากได้ยาได้รับยาไปนะครับ ธนาคาร ก็ไปพิจารณาลูกค้า ของตัวเองที่มีประวัติดีแล้วก็เรียกมาเอาเงิน ส่วนลูกค้าที่ประวัติไม่ดีที่มันค้าขายไม่ได้โควิดมาเนี่ย ไม่ได้ครับไม่ผ่าน หลายคนประวัติไม่ดีก็ไม่ได้ วันนี้ท่านมาขอสภาอีก สามแสนห้าหมื่นล้าน โดยเฉพาะ สองแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย ก็บอกว่าจะไปช่วย เอส เอ็ม อี ผมกราบเรียนท่านประธานครับถึงท่านรัฐมนตรีครับว่า วันนี้เนี่ย ท่านจะไปฟื้นฟู ลูกหนี้เดิม ซึ่ง ห้าล้านถึงห้าร้อยล้านเนี่ย ผมว่า พวก ร้อยสองร้อยเนี่ยหยุดก่อนได้ไหมครับ ช่วยรายเล็กๆรายเล็กๆที่เขากำลังจะตาย ช่วยเขาหน่อย และ ฟื้นฟูลูกค้ารายใหม่ ลูกค้ารายใหม่ก็คือลูกค้ารายเก่านั่นแหละแต่ไม่สามารถกู้ได้ เพราะเป็น เอ็น พี แอล ประวัติไม่ดี หรือมี การส่งช้าบ้าง นะครับ ผมอยากให้ ท่านรัฐมนตรีได้ได้เปลี่ยนนโยบายหรือหรือคิดใหม่อีกนิดนึงครับว่า เรา เราน่าจะช่วย เอส เอ็ม อี ที่ เป็นรายเล็กรายน้อยเป็น เอส เอ็ม เอส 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 ที่ อยู่ตามภูมิภาคต่างๆอยู่ ที่จังหวัดที่มีการท่องเที่ยว วันที่ประเทศ ไม่มีคนป่วยวันที่ประเทศมีคนมาเที่ยว พวกนี้หาสตังค์ครับ ร้านเล็กร้านน้อยโชห่วยเล็กๆน้อยๆบาร์เบียร์ ร้านส้มตำร้านค้าร้านขายเนี่ยเขามีสตังค์เขาไม่ได้กู้หรอกครับเขาลงทุนเอง แล้วเขาก็ค้าขายเงินได้เขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของ ทำให้เงินหมุนเวียนครับ แต่วันนี้พอไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย ร้านเขาต้องปิดครับ ปิดแล้วก็ไม่มีเงินจะกินครับ ก็รอแต่รัฐบาลจะแจก แจกรอบแรกก็ ห้าพัน บาท หกเดือนได้คนละสามหมื่นก็ดีหน่อย รอบสองก็สามพันห้าสองเดือน รอบที่สามนี่ก็บอกว่าจะได้อีกสองพัน ก็รอแต่จะรับเงินจากรัฐบาล ผมไม่อยากให้เขารอรับเงินจากรัฐบาลครับ ผมอยากให้ท่านใช้นโยบายว่า ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย เอส เอ็ม อี เนี่ย ให้ธนาคาร ธกส ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยนี่ปล่อยกู้โดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแบบท่านทักษิณทำได้ไหมครับ มีหาบตะกร้ามีรถลูกชิ้นมีรถไอติมเอามาค้ำประกัน ให้คุณไปดำเนินธุรกิจให้แข็งแรง แล้วคุณก็ค่อยๆผ่อน วันละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเดือนหนึ่งก็พันห้าปีหนึ่งก็หมื่นแปดยืมไปห้าหมื่นเนี่ยไม่เกินสามปีเขาจ่ายคืนหมด แต่วันนี้ไม่มีตังค์ต้องไปกู้ ร้อยละร้อยยี่สิบครับ ยืมพันหนึ่ง เขาหักสองร้อย จ่ายวันละห้าสิบจ่ายไปได้หกเจ็ดวันเงินหมดแล้ว ก็ยืมอีกหนึ่งพัน หนึ่งพันเขาก็หักสองร้อยกับหนี้เก่าอีกสองร้อยเป็นหักสี่ร้อยเหลือเงินหกร้อยก็ผ่อนอีกห้าสิบห้าสิบได้หกวันก็กู้อีกวันนี้ดินพอกหางหมูไม่ใช่ร้อยละยี่สิบแล้วครับร้อยละร้อยยี่สิบแล้วครับก็อยากจะฝากฝากให้ท่านรัฐมนตรีครับว่าได้แก้ไขปัญหาโดยรัฐบาลเนี่ย ให้ธนาคารรัฐบาลช่วยน้องครับที่กำลังจะจะตายอยู่ในขณะนี้ ซึ่งคนหนึ่งร้อยคนได้รับการช่วยเหลือไปแล้วหนึ่งถึงยี่สิบครับ แต่ยี่สิบเอ็ดถึงร้อยเนี่ยพวกที่ป่วยอยากได้ยาเนี่ยครับไม่ได้ป่วยมากนะครับ ปวดหัวอยากได้ยาพาราเจ็บท้องอยากได้ยาแก้ปวดท้องเนี่ยเล็กๆน้อยๆหมื่นสองหมื่นสามหมื่นพอต่อชีวิตไปได้ ได้ค้าได้ขายครับ และอย่างน้อยๆเนี่ยในสองแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย เอาไปไว้กองทุนหมู่บ้านได้ไหมครับหมู่บ้านละล้านเจ็ดหมื่นล้าน เอาไปให้ธนาคาร ธนาคารออมสินธนาคารเอ่อธกสธนาคาร กรุงไทยเนี่ยได้ปล่อยให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยร้านโชห่วยในตลาดเนี่ย ได้ได้กู้ครับไม่ต้องให้ฟรีครับเขายินดีจะกู้ครับเพื่อไปปลดเปลื้องร้อยละร้อยยี่สิบบาทเพื่อให้เขาเดินให้ได้นะครับซึ่งจากโครงการต่างๆของรัฐบาลที่ที่ท่านทำมาเนี่ยคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันไทยชนะเราไม่ทิ้งกันเรารักกันเนี่ย ท่านทำมาหมดแล้วครับ แต่ในขณะนี้เนี่ย ทั้ง ทุกโครงการเนี่ย มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ด้วยตัวของมันเองครับแต่ว่าอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้ช่วยนะครับ ช่วยผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ร้านเล็กร้านน้อยโชห่วยต่างๆเนี่ยให้เขายืมครับ เมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา อย่างภูเก็ตนี่ยืมไปห้าหมื่นครับ ไปทำอะไรตอนนี้ ไปทาสีร้าน ไปทาสีโต๊ะไปทำแววนิ้วใหม่ไปปรับปรุงร้านใหม่ช่างก็จะได้ทำงานร้านต่างๆก็จะได้ค้าได้ขายพอโควิดหายกลับมาร้านก็จะได้สวยครับ ก็เป็นการช่วยเหลือภาคธุรกิจทั้งระบบ อย่าเอาเงินใส่บัตรนะครับ วันนี้ท่านเอาเงินใส่บัตร ใครได้ตังค์ครับโลตัสบิ๊กซีเซเว่นครับโควิดมาโควิดมาท่านก็มีหนังสือให้ผู้ว่าประกาศ ปิดตลาดนัดปิดตลาดประชาชนปิดตลาดประชารัฐปิดหมดครับ ประชาชนปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จะเอาถั่วเอาแตงมาขายไม่มีที่ขายครับเปิดอยู่ร้านเดียวคือร้านเซเว่นร้านโลตัสร้านบิ๊กซีครับ แล้วเงินจะไปที่ไหนมันก็กลับไปที่เดิม นะครับเงินก็ไม่สะพัดประชาชนก็จะตาย นะครับจึงอยากฝาก ท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีว่า มีอะไรที่จะแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนใหม่เนี่ย แก้ไขในสิ่งที่มันง่ายๆอย่ามีหลักเกณฑ์มากครับ พอ หายจากโควิดแล้วนี่ทุกคนก็จะลุกได้แล้วก็จะเดินได้เพราะคนรวยมีน้อยครับคนจนมีเยอะอยากช่วยคนจนมากๆครับขอบคุณครับท่านประธานครับ